การทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบง่ายๆ ไว้ใช้เอง
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับวันนี้สวนเกษตรอินทรีย์บ้านไร่นะครับจะมา สอนทำ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จาวปลวกมาแล้วเนาะนี่ฮะเป็นก้อนเลยครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ ชั่งจาวปลวกนะครับสูตรนี้เราจะใช้จาวปลวกสองนะครับกับข้าวเย็นฮะอันนี้คือข้าวเย็นเนาะ ข้าวเย็นหนึ่งส่วนจาวปลวกสองส่วนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาจาวปลวกนะครับมาบี้นะครับมาขยี้ให้เป็นให้มันป่นนะฮะเพื่อที่จะมาคลุกกับข้าวสวยนะครับพอคลุกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถังนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสามวันนะครับให้เชื้อมันจะมีเชื้อราเขาเดินเป็นเส้นใยนะครับผมประมาณสามวันจะมีเส้นใยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการเติมน้ำนะครับหรือบางทีผมอาจจะใช้วิธีการเติมน้ำซาวข้าวนะครับเติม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 ทุกวันนะครับทุกวันที่ซาวข้าวก็จะเติมเติมเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม ประมาณเจ็ดวันนะครับผมเราถึงจะเอามาใช้ได้นะประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการชั่งมันก่อนนะว่ามันประมาณเท่าไหร่เนาะ อันนี้ อันนี้ ห้าโลครึ่งนะครับพลาสติกผมชั่งไว้แล้วว่าพลาสติกประมาณครึ่งกิโล ห้าโลครึ่งข้าวสวยผมก็จะประมาณสอง สองโลกว่าๆเนาะสองโลสอง อ่าอันนี้สองโลครึ่งหักพลาสติกไปก็ประมาณนั้นนะฮะ ข้าวสวยหนึ่งนะครับอ่าจาวปลวกสองเดี๋ยวผมจะมาทำการบี้ตัวนี้นะก่อนที่จะมา ขยำรวมกับตัวข้าวสุกเนี่ยครับข้าวเย็นเนี่ยครับ ครับผมนี่ก็ได้แล้วนะครับผมทำการอ่าบี้แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับทำให้เขา อ่าป่นลงละ เดี๋ยวผมจะทำการคลุกกับข้าวนะฮะข้าวสวยนี่ครับที่เตรียมไว้นะฮะ ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวเกินมันหนืดเกินนะครับผมมันยังแห้งอยู่นะฮะ ไม่จับเป็นก้อนนะครับความชื้นยังไม่ได้เนาะยังบีบไม่เป็นก้อนเท่าไหร่นะครับเราสามารถใช้น้ำซาวข้าวนะครับ ในการที่ ใส่โรยแล้วก็ผสมไปได้นะครับเพื่อให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะฮะ โอเคครับ ผมได้แล้วฮะผมคลุกเคล้าจนเข้ากันหมดละ อันนี้ผมก็จะ ปิดฝาเดี๋ยวจะผมจะไปใส่ถังร้อยลิตรนะฮะปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามวันนะฮะแล้วจะคอยสังเกตดูว่าบริเวณผิว หน้านี้นะฮะจะมีเชื้อราขาววิ่งอยู่นะฮะผม ครับผมมาดูครับหลังจากที่เรา หมักใส่ถังปิดฝาไว้สามวันนะครับเรามาดูเชื้อราที่จะเกิดกันนะฮะ นะฮะ นี่คือ จาวปลวกที่เราหมักกับข้าวเย็นนะฮะเห็นไหมฮะ ดูเชื้อราที่เกิดนะครับ สามวันครับ เห็นไหมฮะมีราเขียวด้วยเห็นไหมครับ นี่แหละครับไตรโครเดอร์มานะฮะ นะฮะมีทั้งราเขียวราขาวเลยฮะเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือในถังนะครับเดี๋ยวเราจะผสม แป้งข้าวเหนียวนะครับครึ่งกิโลแล้วน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลนะครับผมแล้วก็เทใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปอีกห้าสิบลิตรนะครับแล้วปิดฝาไว้อีกเจ็ดวันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆเนาะคนวนขวาไป ก่อนเอาไปใช้นะครับ สาเหตุที่เอามือคนก็เราจะได้รู้นะครับว่ามันละลายหรือเปล่าหรือว่ามันยังมีก้อนอยู่หรือเปล่าเนาะ เราจะทำการใส่ลงไปเนาะ หอมมากหอมมาก เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเปล่านะครับผมอีกห้าสิบลิตรนะครับผมก็ประมาณ ครึ่งถังนี้นะฮะ นะครับเราจะคนไปทางเดียวกันนะครับคือทางขวาแบบนี้แหละเนาะนะฮะ คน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 นะครับ แล้วเราก็ พยายามคนทุก เจ็ดวันเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำการเติม น้ำซาวข้าว เรื่อยๆเนาะครับจนเต็มถังเนาะ เดี๋ยวมาดูจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราหมักไว้กันเนาะอันนี้ก็สามสัปดาห์ละ นี่ก็พยายามเปิด เติมน้ำซาวข้าวทุกวันนะครับเติมไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็มเนาะนี่ก็ใกล้เต็มละ นี่ครับเปิดมาก็จะเจอแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับก็จะลอยวุ้นลอยเป็นฝาแบบนี้เลยนะฮะ เราต้องคนนะครับผม เราก็คนปกติของเราเห็นไหมฮะ หอมมากเลย รู้สึกว่าหอมมากเลย นี่ครับคนให้ถึงก้นนะครับเพราะก้นเขาจะมีอ่า เหมือนอะไรเหมือนดินปวกอยู่นะดินที่เป็น อ่าจาวปลวกอยู่ข้างล่างนะเราต้องคนให้ถึงข้างล่าง คนไปทางเดียวกันนะครับเนี่ยถ้าวนขาก็จะเวียนขาเดียวเลย ไม่ต้องคนแรงจนแตกฟองแตก อะไรนะฮะคน นิ่มๆ คนให้จุลินทรีย์เขาทำงาน แล้วเดี๋ยวก็เอาไปใช้ได้แล้วครับณตอนนี้ก็เอาไปใช้ได้ละ โอเค นี่ฮะ เราก็จะปิดฝาเติมน้ำไปเรื่อยๆเติมไปใช้ไปได้ครับผม โอเคครับนี่ครับจุลินทรีย์จาวปลวก